อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เช้าวันนี้เราก็ตื่นสายไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่าวันเนี้ย เป็นวันที่เราจะเดินทางไปที่เมลเบิร์นนะคะ ช่วงเย็นๆค่ะทุกคน เราก็เลยจะ ไปทาน Sydney Fish Market ค่ะ ไปทาน oyster กันนะคะทุกคน อือหือ ก็ ก็พาแม่เดินเหมือนเดิมเช้านี้ ก็เพราะว่า เลือกที่จะบินไปลงที่ เมลเบิร์นนะคะ ตอนแรกพู่อยากนั่งรถไฟไปที่เมลเบิร์นมากเลย แต่เป็นรถไฟกลางคืนเนาะ ก็คือออกจากซิดนีย์ตอนกลางคืนไปถึงเมลเบิร์นตอนเช้า ก็คือถ้านั่งรถไฟกลางคืนนะคะ ไป ที่เมลเบิร์นถึงตอนเช้านะคะ มันก็จะถึงในตัวเมืองเมลเบิร์นนะคะ แล้วก็ในตัวเมืองเมลเบิร์นอ่ะ มันจะขับรถค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราถ้าเลี้ยวขวาเราก็จะเข้าเลนขวา แต่ที่เมลเบิร์นนะคะ เขาเรียกว่า hook turn ค่ะทุกคน hook turn ก็คือการที่ว่าถ้าเราจะเลี้ยวขวาเราต้องมาเข้าเลนซ้าย พู่ก็เลยแบบหืมมันคงจะงงมาก แล้วก็เป็นการขับรถต่างประเทศครั้งแรกด้วย พู่ก็เลยตัดสินใจว่า เออ ไม่เป็นไร บินจาก ซิดนีย์ไปเมลเบิร์นดีกว่า ก็ประมาณชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ก็คือคนที่ คนคนที่นี่เขาก็บอกว่าบินจากซิดนีย์ไปเมลเบิร์นอ่ะมันเหมือนนั่งรถทัวร์บขสบ้านเราเพราะชั่วโมงหน่อยๆอ่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะออกจากซิดนีย์ช่วงเย็นๆประมาณห้าโมงไปถึงเมลเบิร์นปุ๊บก็นอนที่ สถานเอ้ยนอนที่สนามบินที่เมลเบิร์นนะคะ แล้วก็ เช้าวันพรุ่งนี้ก็คือเราก็เช่ารถขับไว้ค่ะ ก็คือรับที่สนามบินได้เลย จะได้อยู่นอกเมืองที่สนามบินเมลเบิร์นแล้วก็ขับไปเที่ยว Great Ocean Road ได้เลยค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินไปกันต่อไปที่ Sydney Fish Market ค่ะ ไปหาของทานกันนะคะ Let's go แม่ทุกคนกว่าจะมาถึงที่ <laughs> Sydney Fish Market นะคะ อีฉันก็พาแม่หลงอีกแล้วค่ะ Google Map ช่วยไหมก็ช่วยนะ แต่มันทำทางงงบางทีก็ปิดเอามือถืออ่ะดูทางว่า อ๋อ เดี๋ยวข้างหน้าตรงไปเลี้ยวซ้ายใช่ไหม แต่คุยกับแม่เพลิน <laughs> คุยกับแม่เพลินก็พาแม่เดินเลยไป ก็ต้องเดินย้อนกลับมา <laughs> จาก Google Map บอกว่าครึ่งชั่วโมงจะมาถึงเราเดินกัน <laughs> เกือบชั่วโมง <laughs> เนี่ยจ้ะ เอ๊ถึงแล้วถึงแล้ว แหม ก็คือ Sydney Fish Market เนี่ยนะคะ จะดีกว่า ที่เมลเบิร์นหน่อยก็คือที่เนี่ย คือเขาจะเปิดทุกวันเลยค่ะทุกคน เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ แต่ว่าสักสามสี่โมงเย็นเขาก็น่าจะปิดละ เนี่ยเขาก็จะบอก Sydney Fish Market เอาเราต้องข้ามฝั่งนู้นเราข้ามฝั่งนี้ไม่ได้ นะคะ อันนี้ Sydney Fish Market แต่ตรงนี้ไม่มีทางข้าม เราต้องข้ามทางฝั่งนี้ แล้วก็ ตื่นเต้นมากเวลาข้ามถนนที่นี่ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงสัญญาณนะคะ เวลาข้าม อันนี้ก็แบบมีแบบเมื่อวานแบบเห็นไฟเขียวแล้วก็เดินข้ามเนาะพอเดินข้ามไปแล้วมันไฟแดงเร็ว แล้วเราก็โดนรถที่แบบฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาบีบแตรว่าเราแล้วก็แบบกับแม่แม่เมื่อกี้ไฟเขียวใช่ไหมแม่บอกใช่ เราก็เลยงงคือมันเร็วมากเลยเดี๋ยวจะให้ดู เออ อ่ะเขียวละแล้วเห็นไหมสัญญาณมันตื่นเต้นมาก คนนี้คนนี้กลัวไม่ทันแล้วเดี๋ยวพอถึงครึ่งเลนนะทุกคนมันจะเปลี่ยนเป็นสี เป็นสีแดงเห็นไหมแต่ถ้าแดงกระพริบเนี่ยเขายังข้ามให้เราอยู่นะ อ่า โอเค แม่กดด้วย อ่า แล้วพอก่อนจะข้าม เราก็ต้องกดข้ามต่อไปอ่านะคะ เดี๋ยวเราไป Fish Market ตรงนั้นกันนะคะ อันนี้เราเข้ามาข้างหลังนะคะ มันก็จะมีโซนกินอย่างนี้เลยเนี่ย ที่เขาบอกว่ามันมีนกอย่างเงี้ยเยอะทุกคน ถ้านกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอย่าไปให้อาหารมันนะคะ เพราะว่ามันจะมาขอเราเรื่อยๆ ก็มาเลือกนั่งได้เลยก็คือ เนี่ยจะนั่งตรงนี้เนี่ยมีที่นั่งให้ มีถังขยะ อ๋อ แล้วก็ข้างหลังเหมือนจะเป็นน้ำได้ชมวิว แต่มันก็สกปรกเนาะนะ แล้วมีสะพานอยู่ตรงข้างบนนู้นนะคะ ปะค่ะปะ เราเข้าไปดูกันข้างในตลาดกัน อันนี้มันทางข้างหลังนะ แต่แล้วเรา ไม่รู้ว่าทางเข้าข้างหน้ามันอยู่ตรงไหน แต่เรามาโผล่ข้างหลังเฉยเลยค่ะทุกคน แหมอันนี้ก็จะเป็น Fruit Easy นะคะ ก็จะขายแต่ผลไม้ นี่ผลไม้ แม่บอกแอปเปิลเขาอร่อยมาก แต่ว่าวันนี้เรายังซื้อไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องบินนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกัน โอ้
โอ้ทับทิม
ฮะ ใช่ทับทิมเหรอ
ใช่
โอ้ลูกเบ้อเริ่มเลย
ที่บ้านน้าอึ่งเขามีได้กินไง
อืมจ้า ประมาณนี้ผลไม้สด เราเดินทะลุมาจากข้างหลังนะคะทุกคน <laughs> เดินเท้าจะเดินเข้าหลังตลาดค่ะ แต่ว่าเราก็บอกแม่เดี๋ยวเดินทะลุมาก่อน เราจะหาทางเข้าข้างหน้า <laughs> แล้วป้ายข้างหน้านะคะ Sydney Fish Market ก็อยู่ตรงนั้นก็คือคนที่มารถยนต์เขาจะจอดรถตรงนี้กัน <laughs> เนี่ยจอดรถกันอย่างนี้กัน นี่เดี๋ยวเราถ่ายป้าย Sydney Fish Market นะคะ พาคุณนายแม่มาแล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เดินผ่านมาละ ตลาดมันไม่ใหญ่เนาะ ตลาดเล็กนิดเดียว แบบไปเดินตลาดญี่ปุ่นมาตลาดญี่ปุ่นยังใหญ่กว่านี่แบบหมดแล้วหรอ แล้ว oyster ก็คือราคาก็คือ ก็ไม่ได้ถูกอะเนาะ แต่ก็คืออย่างว่าก็คือมันเป็นอาหารสดนะคะ ก็คือ ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะกินไม่กิน แต่ว่าเดี๋ยวหาอะไรกินที่เนี่ยแหละจ้า แล้วใครกินที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะ มีที่นั่งให้กินด้วยนะจ๊ะณ Sydney Fish Market ค่ะ น้องคนไทยที่เจอบนเครื่องบินตอนบินมาที่นี่นะคะ บอกว่าเนี่ยพี่ Sydney Rock อร่อยนะคะ ก็คือเนี่ยประมาณหนึ่งโดสสามสิบหก อืม น่าจะเป็นอันนี้ เนาะ คูรอสเล็กไม่แน่ใจว่าคืออันไหน เออ นี่แล้วก็จะมีเป็นแบบซูซามิ platter นี่ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น oyster caviar แล้วก็ Pacific oyster ค่ะ อ๋อ นี่นะคะ ที่เขารีวิวว่าเป็น lobster roll ค่ะ นี่เห็นในรีวิวก็คือมันจะทำเป็นขนมปังเนาะ แล้วเขาก็จะใส่เนื้อของ lobster ตรงกลางค่ะทุกคนนี่ประมาณนี้ ชิ้นละ ยี่สิบสอง ก็โอเคอยู่นะเนี่ย พอเข้ามานะคะ มันก็จะมีร้านแบบที่เป็นร้านของเขาเองไง ให้ไปนั่งก็เหมือนร้านซีฟู้ดที่เมืองไทยอะค่ะทุกคน แหมแล้วเขาก็จะมีแบบติดโปรโมชั่นอย่างนี้นะ นี่ถ้าเป็น Oyster Australia นะคะ ก็จะร้อยสี่สิบเก้านี่ประมาณนี้ แล้วก็ มีโซนนั่งข้างนอกอย่างนี้ด้วยนะคะ เลือกนั่งได้เลย อย่างที่เราบอกอะเนาะ Sydney Rock Oyster เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ประมาณ สามสิบสองจุดเก้าเก้า ประมาณพันสอง นี่ อันนี้ก็คือเป็น Pacific Oyster อันนี้ Sydney Rock Oyster ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงว่าจะกินหรือเปล่า อ้าว แต่คุณนายแม่ ไหนมาแล้วก็ควรจะต้องกินใช่ไหม ฮะ โอ้ก็มีปลาเป็นตัวอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นซาซิมิ แซลมอน มีเนื้อแซลมอนอย่างนั้น พอเราตักนี่ มีปลาหมึก มีกุ้ง เนี่ยมีกุ้งเป็นอย่างนั้นเลย ของกินก็เยอะเนาะ แม่อยากกินอะไรไหมอะ ฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของทอด ของทอดก็มี ก็เลือกเอา มีกุ้ง เป็นแซลมอน scallop scallop เขาเรียกว่าหอยอะไรสักอย่างลืมชื่อ นี่ไง เป็น lobster ของมันเยอะเนาะ ของมันเยอะ
เออ
อยากกินอะไร
เฉยๆอ่ะเออไม่ค่อยเท่าไหร่กับของกินนะ
นี่ก็เหมือนกัน
อ่ะ
เออ อ๋อ นี่ไง แล้วก็มีเป็นแบบพวกแบบแซลมอนอย่างนี้ แซลมอน
เออแต่
อ๋อนี่ไง แล้วก็เลือกเป็นแบบนี้ baby crab ก็นั่งกินนั่งจิ้มได้
เออมันเหมือนของบ้านเราเลย
ฮะ อะไรนะ
อันนี้มันเหมือนของบ้านเราเลย
ก็บอกว่าอันเนี้ยเหมือนบ้านเราเลยทุกคน <laughs> แต่ที่นี่ขายสิบสามจุดห้าจ้ะ เราลองไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ นี่ไง นี่ไง เนี่ยจะเป็น seafood platter เนี่ย ถ้ามาคนเดียวก็ สามสิบห้าจุดห้า ถ้าสองคนก็ให้สองจุดห้า อันเนี้ยเหมือนที่พู่จะพาแม่ไปกินตอนที่ Ocean Great Ocean Road เลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะมีเป็นกินชุดแบบนี้เหมือนกัน Hello ชุดนี้ก็น่าสนนะคะ เป็น grilled แซลมอน ยี่สิบจุดห้า ค่ะ เออ ก็เนี่ย อ๋อ เนี่ยจะเป็น grilled แซลมอนนี้ แล้วเขาก็ตักให้กินกับเฟรนช์ฟรายก็โอเคนะ โห อันนี้ถ้าแบบ ถ้ามาสองคนก็ ร้อยยี่สิบเก้า ถ้ามาสี่คนก็ สองร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็แบบสะดวกซื้อสะดวกกินสำหรับคนที่เกียจเซตคิดเนาะ อันนี้ก็เซตสี่คน นี่ก็จะมีประมาณนี้ แหม เลือกได้เลย อยากกินอะไรก็กินนะจ๊ะ เฮ้ย มีข้าวด้วย แม่มีข้าวผัดด้วยนะ Seafood fried rice เออ
ก็น่ากิน
ใช่ เห็นปะ บรรยากาศข้างในอะค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ Rocks Oyster ค่ะ เดี๋ยวไปนั่งกินกันนะคะ แหม และแล้วนะคะ เราก็ได้เมนูของเรามาเรียบร้อยแล้วค่ะ มี Rocks Oyster นะคะทุกคน แล้วก็มีปลาแซลมอนนะคะ นี่ปลาแซลมอนทอดกับเฟรนช์ฟรายจ้า แล้วก็ scallop นะจ๊ะ หอยเชลล์ หอยเชลล์นี่ย่างงี้ อ่า คือตอนแรกไม่ได้อยากกินเลยนะ หอยนางรมอ่ะ แต่ที่เนี้ยคือเวลานั้นนะเขาจะให้มะนาวแบบนี้มาด้วย นี่มะนาว น้องบอกว่า Rocks Oyster นี่นะคะ คือ the best เลยค่ะ อร่อยมากที่ซิดนีย์ เราก็เลยว่า เดี๋ยวเย็นเนี้ย บินไปเมลเบิร์นแล้วไม่มีโอกาสลอง เดี๋ยวจะลองให้ดู โอ้ ลองพร้อมกันว่ารสชาติเป็นยังไง บีบมะนาวนี่ มะนาวนี่
นี่ไงปิดแล้ว
ลองชิม นี่นะจ๊ะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ แม่ว่าไง
โอเค
ก็อร่อยนะ เหมือนที่น้องคนขายเขาบอกเลย น้องเขาบอกว่า เนี่ยมันเหมือนเป็น มันจะ creamy creamy แต่น้องใช้คำว่า Danish creamy นะ เดนมาร์กหรือ Danish creamy ก็ยังงง เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับเดนมาร์กวะอืม
อืมอร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย คือมันจะแบบ มันไม่เหมือนหอยนางรมบ้านเรา หอยนางรมบ้านเรามันจะตัวเล็ก เออ แต่อันเนี้ยพอกินไปปุ๊บมันเหมือนมีครีมอยู่ข้างในจริงๆ
อร่อย
อร่อย อร่อย อืม ได้ เดี๋ยวลองกิน อันนี้ หอยเชลล์นะคะ scallop อ๋อ เขาจะใส่เป็นแบบ คือความจริงอ่ะมันมีแค่ตัวแค่นี้
อุ้ย
แต่เขาทำเป็นแบบใส่ชีสมา อืม อันนี้อร่อยมาก อันนี้คนชอบกินชีสต้องชอบ อืม อันนี้คืออร่อย อร่อย อ้าว เขาต้องบีบมะนาวด้วย ก็ลืมบีบ ชีสเป็นชีส อือหือ อืม ต้องใส่ ต้องใส่มะนาวหน่อยนึง ถ้าไม่ใส่เลี่ยน อืม อือหือ แต่มะนาวก็เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวจริง
คนไม่ชอบเปรี้ยวอ่ะ
อืม
มันมีพริกไทยให้ด้วยไง
อือหือ โอเค
นี่ไง พริกไทย
ใช้ได้อยู่
pepper เห็นเปล่า
อ๋อ ไม่ทันโรย ไม่เป็นไร
เห็นเปล่า pepper โอ้โห
ฮ่าฮ่า สามตัว สิบแปด นะจ๊ะ สิบแปด ดอลลาร์ ออสเตรเลีย The Rock Oyster นี่ก็คือถาดละสามสิบ ส่วนอันนี้ก็ แซลมอน ยี่สิบจุดห้า แล้วก็เฟรนช์ฟรายเนี่ยถูกหน่อย หนึ่ง ดอลลาร์
ไม่มีข้าวด้วย
อ้าวเหรอ
นี่ไง
ใช่ข้าวเหรอ ไม่ใช่ข้าว
อืม เป็นครีม
ครีม ครีมแบบนี้ไง โอเค เหลืออย่างสุดท้าย อันนี้ที่เมืองไทยหาได้ แซลมอนทอดนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองจิ้มน้ำมะนาวกินดูหน่อย อืม ใช้ได้อยู่ โอเค แต่อันนี้อร่อยสุดละ Rock Oyster นะคะ ใครมาซิดนีย์อย่าลืมกิน มันก็มีหลาย oyster เนาะ แต่ Rock Oyster เนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ
ซิดนีย์
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไร
Rock Oyster ต้อง Sydney Rock Oyster ไม่ใช่เหรอ
อืม โอเคค่ะ Rock Oyster นะคะ ที่ซิดนีย์ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนนะคะ บายโอ้ย แล้วก็เป็นตามพยากรณ์อากาศไปนะคะว่าวันนี้ฝนจะตกค่ะ ช่วงบ่าย แล้วฝนก็มาจริงๆจ้ะ ตอนนี้เรากำลังจะแม่ถือดิ หมวกจะปลิว ตอนนี้เรากำลังจะไปสถานีรถไฟค่ะ โอ้ย มา โอเค ไปสถานีรถไฟ Central Station นะคะ เพราะว่าเราจะมีบินไปเมลเบิร์นตอนห้าโมงเย็นค่ะ ก็คือออกจากโรงแรม check out เรียบร้อยละ แล้วก็ต้องรีบเข้าในตัวอาคารก่อน ฝนจะตกหนักค่ะ คือตอนนี้ฝนจะตกหนักละ เออ เดี๋ยวไปบินจากซิดนีย์ไปที่เมลเบิร์น แล้วคืนนี้ไปนอนเมลเบิร์นหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปขับรถเป็น Great Ocean Road กันนะคะ ลาไปด้วยกันด้วยบรรยากาศที่ซิดนีย์ค่ะ บ๊ายบายซิดนีย์นะคะ เจอกันค่ะ แม่ข้าม แม่ข้ามเร็ว มาเร็ว ระวังร่วง ถือให้ ไปเดินไป โอเค บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ที่เมลเบิร์นค่ะทุกคน ลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยลงทีเนี่ย <laughs> แม่ แม่ มาแล้วนะคะทุกคนกลับมาที่หลงของเราค่ะ หาหารถไฟที่สถานีเซ็นทรัลสเตชันนะคะ ตอนมาถึงซิดนีย์ครั้งแรกหลงกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้โอเค ช่ำชองละค่ะกลับไม่มีปัญหาละ ก็คือที่แพลตฟอร์มที่นี่นะคะ เขาจะเรียงแบบว่า เนี่ยค่ะ ก็คือแหนชานชาลาที่ ยี่สิบสองเนาะฝั่งนี้ ยี่สิบสอง ฝั่งนู้นก็คือที่ ยี่สิบสอง เราสามารถเลือกขึ้นได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสนามบินอ้ออันนี้มันอันเดียวกัน ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ก็คือขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไป Airport นะคะ Airport Bus ก็สามารถขึ้นที่ ยี่สิบสาม อันนี้ไปได้เลยนะคะ ก็ วิธีดูง่ายๆก็คือเช็ค Google Map เหมือนเดิม แล้วก็นั่ง Airport Bus สาย ที แปด นะคะ นั่งยาวๆไปค่ะทุกคน ก็ใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าครั้งนี้ก็คือไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละ โอ้ยโอ้ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละเราก็คือไม่น่าจะใช้เวลานานเหมือนตอนขามานะคะ ก็ไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่ เมลเบิร์นเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน แล้วเรานะคะเป็นเจ้าแม่ delay อีกตามเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะ บินกับเจ็ตสตาร์นะคะ จะบินจากที่ซิดนีย์ไปเมลเบิร์นนะคะ ทุกคนก็โดน delay อีกแล้วจ้าแม่มาอยู่ข้างๆสิ ก็โดน delay อีกแล้วนะจ๊ะ delay ไปทั้งหมดประมาณ สามสิบห้า นาทีค่ะ อันนี้อันนี้หลับแล้วหลับอีกหน้าตาเงืองามาคือแบบไม่ไหวละ